ไงทุกคน ผมเองนะ ก็วันนี้จะมาแจ้งนิดนึง ก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าตั้งแต่เริ่มช่องมา เราทำคลิปแอนิเมชันกาชา และมันเป็นความสุขที่แป๊บเดียวเท่านั้น พอหลังจากนั้นก็รู้สึกดิ่งมาตลอดเลย เวลาทำคลิปก็ไม่ค่อยจะมีคนดู เวลาทำคลิปแอนิเมชันอะไรแบบนี้ ก็มักจะไม่ค่อยมีคนกดไลค์หรือดูเท่าไหร่ ก็นั่นแหละครับ ก็น่าจะรู้แล้วกันแล้วนะว่าจะพูดเรื่องอะไร ครับ ผมจะไม่กลับมาทำแอนิเมชันแล้ว แต่ก็อยากให้การทำแอนิเมชันของผมนั้น ยังอยู่ในความทรงจำของทุกคนอยู่ อยากให้ทุกคนรู้ว่าช่องผมเติบโตมากับการทำแอนิเมชัน ผมน่ะรักการทำมันมากเลยนะ แต่ก็ต้องทิ้งมันไปแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากจะทิ้งมันไป ทั้งๆที่ก็รักมันสุดหัวใจ แต่ก็มันจำเป็นนะนะ ไปทำอย่างอื่นก็น่าจะดีกว่านี้ อย่างเช่นคลิปพากย์ทั้งสองคลิปนั่น ยังคิดว่ามันดีกว่าตั้งเยอะ มีคนดูเยอะ มีคนกดไลค์มากกว่าการทำแอนิเมชันของผมซะอีก มันเห็นแล้วรู้สึกใจฟูขึ้นมานิดนึง ถึงแม้จะไม่เท่ากับจำนวนคนดูในคลิปก็เถอะนะ อาจจะมีแค่ 15 ถึง 16 ไลค์ คอมเมนต์ก็ไม่มี แต่ก็ทำให้ผู้ติดตามผมเยอะขึ้นมากเลยล่ะ ผมรักทุกคนมากเลยนะครับ หวังว่าจะจดจำช่องนี้ ด้วยการทำแอนิเมชันกับเมื่อก่อนนะ ถามว่าจะกลับมาทำหรือเปล่า มีแนวโน้มจะกลับมาทำไหม มันก็ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่ามันไปไม่ถูกแล้วจริงๆ เวลาผมจะทำแอนิเมชัน ผมก็มักจะเห็นผลงานคนอื่นขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้ผมเจ็บนิดเล็กๆ ผมก็อยากทำแบบพวกเขาได้บ้างนะ แต่งภาพสวย ตุ๊กแกมันก็จะมาร้องอะไรตอนนี้ ก็ตามนั้นเลยครับ คือเห็นเขาทำสวยตัดต่อดี มันก็รู้สึกตื้นตันแบบบอกไม่ถูก คือคิดว่าตัวเองทำไม่สามารถทำได้ดีมากไปมากกว่านี้ได้ แล้วมันก็ทำให้ผมอยากจะร้องไห้ตลอดเวลา จนบางครั้งทำคลิปยาวๆประมาณ 7-8 นาที นานกว่าปกติที่ผมทำนั่นแหละ มันก็เห็นพอเห็นแบบนั้น มันก็ใจไม่ดีเหมือนกัน จนทำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำอะไร ทำไปทำไม ทั้งๆที่ก็ไม่มีคนดูอยู่แล้ว ผมก็พูดกับตัวเองแบบนั้น ระหว่างตัดต่อคลิปไปเรื่อยๆ มันเจ็บอยู่ลึกๆ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปหลังจากนั้น แล้วพอกลับมาทำก็ คิดว่าการพากย์ของผมน่าจะไปได้รุ่งกว่า แล้วก็ถ้าสงสัยนะครับ ว่าทำไมถึงทำเสียงนี้ ผมน่ะทำเสียงนี้ก็เพราะจะดัดเสียงผู้ชายไปเรื่อยๆ การพากย์ผู้ชายของผมจะได้ดีขึ้น และไม่แน่การพากย์เสียงนี้ อาจจะดีกว่าเมื่อก่อนก็ได้นะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็สนับสนุนกันมา รักทุกคนมากๆเลยนะครับ หวังว่าจะจดจำช่องผม และการทำแอนิเมชันของผมด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามแอนิเมชันของผมนะครับ แต่คงต้องจากลาวงการแล้วล่ะ ขอบคุณที่รักกันมากเลยนะครับ หลังจากนี้ผมจะทำคลิปพากย์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ขอบคุณ แล้วก็หวังว่าจะติดตามผลงานงานพากย์ของผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมากเลยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอ ให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอ ทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ หัวใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ หัวใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง